10 อันดับนักเตะแมนยูสุดที่รัก คาร์ลอส เตเบส
10
เจดอน ซานโช
9
มาคัส แรชฟอร์ด
โหแต่ละคน8เที่ยวไล่ขึ้นมาเลย
อเลฮันโด กานาโช
โอ้โห7
แอนโทนี
6
โรเมลู ลูกากู
5อ่ะ
อังเคิล ดิมาเรีย
โอ้โห ไอ้นี่น่าลงไปมากกว่านี้อีก เอ่อ 4อ่ะ
เจสซี่ ลินการ์ด
2
อเล็กซิส ซานเชส
3
เบเบ้
โอ้โห1เลย